The night is coming, we have been forgotten. The darker creeps along without a sound. All this nasty biz, it gets so rotten. I think it's time to put this body in the ground. Know what to trust, and I think it's getting closer, 'cause they're coming for us.
เชี่ย
อืม
อู้
พี่บูมบอก
จูด
ี
part นี้เอาเรื่องอ๋อแต่เปิด
เฮ้ยไม่ครับ
มาเป็น Minecraft เลยเหรอ
เฮ้ยกูอยู่หลังให้อ่ะนายคือใครน่ะฮะ
อะไรวะ ไม่มีอะไรเลยไม่แต่
สวัสด
โอ้โอ้
ี
เฮ้ยเพลงมายิงผี
เฮ้ยกูไม่ได้ยินอะไรเลย
เฮ้ย
กำลังโหลด
นั่นใครอ่ะเจ๊เป็นใครอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยวะ
โหมีปืนด้วย
น่ากลัวสัตว์
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
มึงกำลังเป็นไอ้ cutscene อยู่เหรอ
<laughs> อืม
อ่า
ไอ้เชี่ยกูเดินแล้วเนี่ยกูเดินวนรอบตัวพวกมึงเนี่ยเอ้างง
โอ้แย่จังนะ
อ้าว ไม่เป็นไร cutscene มันก็แค่ซูมเข้าดูนี่เฉยแบบนี้
เหี้ยเลยอ่ะ
ลินดาชัปเตอร์
ว่าไงกาย
แล้วกูก็ เอา
นี่เลยไฟฉายโคตรยาวไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาจากไหน
คลิกซ้ายไง
ซ้าย เออ
ไฟฉายมันเฮ้ย FK FK
FK FK FK เฮ้ยนี่มันท่าเรือโจรสลัด
เฮ้ยเชี่ย
เอาเข้าหลัง
อะไรอะโอ้
เฮ้ย ที่กลายเป็นของเล่นหรือเปล่า
ซูม
มั้ง อะไร
ลินดา
ซูมคลิกขวาซูม
มึงจะซูมหน้ากูทำไมอะ
เย้
เฮ้ยวางปืนลงถ้าไม่อยากโดนสปาร์ต้าแทง
นี่เป็น นี่เป็น chapter ของ
แย่
ลินดาว่ะ
เฮ้ยเฟรมมึงไม่มีปืนนะมึงจะโดนยิงแบบทิกแท็กโทแน่
<laughs>
ทิแท็โททิแท็โทไหน
ปะไปทางไหนเนี่ย
ที่แท้ถูก
เฮ้ย โอ้ทางนี้
จูดี้บอกให้ฉันไปพบเธอที่ริมทะเล
เฮ้ยแต่ล่าสุดเรามาที่นี่เหรอวะ
นี่ไง นี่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 กดแม่ง อุ้ยแผนที่
คุณลุง
ที่
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยพบแผนที่ไปยัง
โห
ดึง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 
ประภาคาร
ไอ้
ดึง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 
เชี่ยเมื่อกี้อะนะที่ลินดาเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
แสดงว่าเราต้องลงเรือเหรอ
เฮ้ย ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนีย
ชีด ป่ะลงเรือลงไง
ไหนอะดูไงอะไม่ดูไม่ได้อะ
กดที่ map อะ map ตรงเนี้ย
อ้าว
ดูไม่ได้อะกดไม่ได้อ๋อนี่ไงได้แล้ว
กดได้ดิ
เฮ้ยเรือ
กูกดแล้วเนี่ย
เอ้าไอ้ปอน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอซ์แลนด์
ไอ้โง่
ลอสแอนเจลิส
มันล็อกไว้กับท่าเรือฉันควรจะถอด padlock ออก
เฮ้ยแคลิฟอร์เนียมัน
วะ เฮ้ยไม่ต้องใช้รหัสปลดล็อก
อะ
ฮะ
ไอ้
โอเค
โอ
เหี้ย้ ไป
ป่ะเข้าไปข้างในดีกว่า
เปิดมามึงก็
เวลาเจอผี
ดึงดึงดึง
เปิดมามึงก็เอา puzzle ให้เลยเหรอ
อ๋อนี่ไง
อันนี้
เอ้ย
อันนี้
โอ้มีคนรู้
อันนี้วิ่งได้ไม่จำกัด
รูปปั้นว่ะเข้าไปใกล้ๆเพื่อสำรวจกดแม่ง
เฮ้ย
รูปปั้นคือการร้องเพลงฉันไม่สามารถทำ
เฮ้ย ได้ยินไหม ได้ยินไหม
หาลำโพงได้
ไม่ ได้ยินอะ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเร่งเสียงแป๊บ
ไม่ได้ยินอะอะไรวะ
ไหนอะไร
แมพ judy รอบที่แล้วใช่อันนั้นป่ะโอ้ที่โดน
นี่นี่นี่
เฮ้ยกายรู้บางสิ่งบางอย่างว่ะไหน
รถไอติมไล่อะ
ไม่แน่ใจ
การสำรวจก่อนนี้เลยสำคัญ
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมนี่ขยับได้อะไอ้นี่ขยับได้
มันบอกว่า มันบอกว่าให้สำรวจ ดีๆว่ะ ไหน
เออใช่ว่ะ
ดูดิ
ไหนวะ
เนี่ย
ตายนะถ้ามึงเอาใกล้ๆกันอะ
อ๋อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
กดได้
ยิงมันแบบที่แท็เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยอามาชีเฮ้ยคุยได้คุย
คุยมันคุย
อ๋อตกใจหมดเลย
ได้ ฉันยังไม่เคยเห็นใครในเดือนนี้คนสุดท้ายถูกฉีกเป็นชิ้นๆว่ะ
ทำไมไอคอนมันน่ารักจังวะ
อามาซี
ชื่ออามาชีเหี้ย
ไปดิ
รอกูด้วย
ฮะ การทำไมอะ มันเดินได้เฟรม
อ้าวเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยแต่อย่างน้อยกูก็ทำให้กูรู้ว่า
โอ้ น็อก
ไอ้อ๋อมีระบบคาน
รอกูด้วย
โอ้ยน็อก โอ้ยน็อก
เฮ้ยอะไรอะอูเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใหญ่ ช่วยด้วยแบบช่วยด้วย
ดีดีดี ดีดีดี อะไรอะ อะไรวะ
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
เฮ้ยมึงตามมาปะเนี่ย
ได้ปะมันมา มันมาได้ปะ
เฮ้ย กูหนีแล้วไปดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้อูช่วยด้วยตุ๊กตาเอ้ยไม่ใช่
ไม่ช่วยด้วย
เฮ้ยมันบักมันบักมัน
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยมันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้มันช่วยไม่ได้ไปทางไหนได้บ้างวะไปทางไหนได้บ้างไปทางไหนบ้าง
บักไฟมันบักมันบัก
ออน
เฮ้ยมันบักก็เฮียมันลอยฟ้าอยู่เฮ้ยโอ้ โอ้มันลอย
อย่าอย่าอย่า
ไอ้อู
โอ้มันลอยได้โอ้
ไอ้แป๊ะอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไอ้แป๊ะอ๋อจบละ
เฮ้ย
แบ็กกี้หลุดเฉย
ไอ้กาย
อูเพลงแม่งเล้าด้วยไปละ
เชี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งโห
โอ้กูกลับมาด้านหน้าเลยอะ
หายไปแล้วโอ้
เออ
เชี่ย
ผ่านดิ
ไอ้เชี่ยมาก
เออ
เชี่ยมาก อันนี้เชี่ยจริง
ที่แม่งบินได้
ตัว
มันไม่ใช่ผีคือมันไม่ใช่ผีโง่ๆที่เดินตามพื้นไล่อะโอ้แต่มันกระโดดแล้วก็เกาะของเกาะกำแพง
เฉย ไอ้เหี้ย
มุกใหม่ว่ะ <laughs> มุกใหม่
เอออันนี้มั่วว่ะไอ้เหี้ยเหมือนกากอยเลยสัตว์
ผีมันอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว
คานไป
ใช่เหรอกูยังเห็นเงามันขยับอยู่เลย
ไม่ใช่นะมันเป็นเงาต้นไม้
ไอ้อู
ฮะ
ไหนไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงรถอยู่ตรงโอ้โห
รถไฟเหรอ
ไอ้เชี่ยไกลไกลกูมาก
เสียงอะไรวะโอ้
น่าเสียงอะเสียงอะเสียงอะเสียงมันอะเสียงมันเสียงมัน
ไหนไหนไหน ไม่เห็นปอนปอนหลบนี่หลบนี่ถ้ำ
เสียงมัน
เฮ้ยทำ
น่าจะหลบได้ถ้ามันบินอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย เดินไปเจอตอเฉย
ไหนว่า
เนี่ยมันอยู่บนต้นไม้อะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ปอนรอด้วย ไอ้เหี้ยปอนมึงจะถอยทำไม
ฮะ
เฮ้ยแล้วเดิน
อ่ะ
เฮ้ย
กูดูอยู่
ตรงหุ่นไล่กาเฮ้ยอูตรงหุ่นไล่กาขึ้นมาได้แล้ว
มันเอาไม่ใช่นี่มันต้นไม้สัตว์
เฮ้ย โอ้
อย่า
โอ้มันวิ่งใส่มึงโอ้มันชาร์จมึงแล้วโอ้
อย่า
โอ้
อะไรอ่ะ
มึงรอดใช่ไหม
เออ
ช่วยด้วยปอนมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอาไปเด็กโอ้อยู่กูกำลังไปหามึงเนี่ยไอ้เชี่ยมันชาร์จมึงอ่ะโอ้
อ้าว
เหี้ย
กูตกใจกูกดนั่งอะกูล้มเลยอ่ะว้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเงียบแล้ว
มันอยู่ด้านบนอ่ะ
มันอยู่ดีๆมันก็โฉบลงมาเฟรม
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอูมาทางนี้อู
พี่กูว่าคานมันไม่น่าจะเห็นแล้วเว้ยปอน
โอ้
ถ้ามันตั้งใจทำตัวมาอย่างนี้มา
เออมีความเป็นไปได้ กูว่ามีกูว่าเป็นไปได้
เฮ้ย
อะไรอย่าหลอน ไปทางรถไฟใหม่นี่ไงมันบิน
เฮ้ยมันไม่เห็น เออ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วโอ้วิ่งสุดแรงเกิด
ไปแล้ว
โอ้ เฮ้ย มันช้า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 
มันไม่ตามมันไม่ตามเออ
เฮ้ยนี่แหละ
ทำไมดนตรี
มันโหมโลมเลยตรงเนี้ยเฮ้ยโอ้เข้าไปข้างในฮะ
ไอ้เหี้ยกูว่าห่มโลมไอ้สัส
มีอะไรไหมสำรวจเลยเฮ้ยแต่ดีอย่างหนึ่งที่เรา stamina เราไม่มีมันหมดเว้ย
เชี่ย
คาน
เฮ้ยอูทางนี้อูเอาไม่ใช่
กู
เอ้าไม่ใช่เหรอ
ติด
กูเข้ามาอยู่ในที่ที่
อูบนหัว เห็นไหม
เอ้า
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เกม
มันกลับไปละมันกลับไปละมึงปรับเป็นสูงสุดเลย
ดูได้ไง โอเคโอเค กูก็ปรับแสงสูงแล้วนะเนี่ย
เชียร์เรา กูเข้ามาอยู่
ตรงนี้มันต้องมีของให้เก็บดิ ขึ้นไปทำไมวะไอ้เหี้ยที่โล่งเนี่ย
เฮ้ย กูกลับเข้ามาได้แล้วโอ้
มันเห็นชัดดีอะและอีกอย่างทางนี้มีทางให้ไปด้วย
ใช่เหรอวะ
เนี่ย เฮ้ย ล
ไอ้
งละมอวัน
เฮ้ยรอด้วยไอ้เหี้ย
ลงมาโอ้ม
ไหนอะ
เชี่ย
ไม่รู้แต่ได้ยินเสียง
เลดเนี่ย เลดจริงๆ ไปแล้วมั้ง
เชี่ยไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยมันอยู่ไหนวะ
เออไปละ ตรงนี้มัน กำลังหาข้อมูลอยู่
เต็ม เราน่าต้องหาอะไรมาตัด
เฮ้ยตรงนี้เป็นถ้ำนี่อู
ใช่ใช่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
เฮ้ยกูมาตรง เอ้ย มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
มีอะไรเปล่าวะตรงเนี้ย
ดีดีรอไป
โอ้ เนี่ย
เอ้าลากมาทำไมอะ คือ
มันอ่ะ
นี่ทำนี้ปลอดภัย
เฮ้ยกูเข้ามาในหลัง
ป่านมั้ง
กูเข้ามาหลังรถได้แล้ว
คีย์การ์ดที่อะไรวะกูได้คีย์การ์ดโอ้
คีย์การ์ดไหน
นี่
อยู่ไหน
เนี่ยตรงโต๊ะเนี่ย
ไม่มึงอยู่ไหน อ๋ออ๋ออ๋อคีย์การ์ด ไปข้างนอกไปข้างนอก
ไอ้เหี้ยกูต้องกลับ
นี่ไงนี่ไง ปิงปิง
ทางเดิมว่ะ
เอาอย่าละ
เฮ้ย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 มีลอก
ฮะ
<chuckles>
ไอ้อู
ไอ้เหี้ยบ่อน้ำผีหลอกอะ
ผีได้หลอกมึง
แม่งลงมาต่อหน้ากูเลยว่ะน้ำอ่ะขาดนี่หว่าแม่ง
เหี้ย
ไหนว่าบ่อน้ำ
ไปไหวแล้ว ตามมาตามมา
แล้วไงได้เลยอะไรยัง
เหี้ย ไม่รู้ไม่รู้เราต้องทีละขั้นตอน เฟรมมาเร็วกว่านะ
นี่ไงบ่อน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ กดดิกดดิ
ไม่มี
หมุน
ได้ไหมเออ
เออนี่หมุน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  อ๋อต้องไปตรงนี้เหรอ
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันทำอะไรเราได้บ้างวะถ้ามันลงตรงนั้นอ่ะเฮ้ยมันทำไม่ได้
มึงก็เฮียละเมื่อกี้มัน
อ้าว
อ๋อ
พุ่งชาร์จมึงนะเว้ยอู
เปล่า
ไม่ชาร์จไม่ชาร์จ
นี่ไงไม่ชาร์จ
มันเฮียแล้ว
ไอ้โอ
เฮีย
อุ้ยมันลอยมันลอยอยู่
ตามปะ
เฮ้ยไอ้แป๊ะหลุดนี่หว่าเรารีทันไหมเนี่ยจะรีไหม
ไปไกลอ่ะ
รีทันอยู่รีทันอยู่
แป๊ะจะเล่นไหม อ้าว
ไม่พูด
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแปะเปิดประตู
AFK AF
อ๋อนี่ไงเข้ามาละ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนอะนอนมอง
มันมาถึงตรงนี้ได้บอกว่าวะ กูลองดูดิ
ว่าไม่ได้นะ
กูได้แล้ว
เฮ้ยมึงได้อะไรเนี่ย
ได้เรื่อย
อุ้ยเหี้ย
ว่าบายบายเฟรม
ไอ้โอ้
เฮ้ยมันชาร์จมึงเฟรม
ขอร้อง ขอเลย
ก็
มันกินกู
กูเลื่อยให้มันแล้วแล้วไงต่อช่วยกูนะ
เฟรมตาย
โอ้มันกินกูมันกวบกวบมันงำงำกูแล้ว
ไอ้น่ะ เฮ้ย เราได้รหัสแล้วเว้ยรหัสคือ714
เอา714เหรอไปละ
ใช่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 เฮ้ยเราโกงใช่ไหมวะตาหน้า
โอเคมา
เออว่ะ
เฮ้ย 714เออเออ
ดี
เออแล้วไอ้แปะเข้ามาแล้วก็714ไงโอ้โห
โกง
easy หรือว่ามันเปลี่ยนทุกแมปว่าโอ้โหมีความ <chuckles> ลอง
เดี๋ยวนะ ไม่หรอกมั้ง
ไอ้ไกลมายัง
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเอ้า ห้องกูเข้าห้องนักสืบเฉย
เอ้า เอ้าเข้าได้เหรอ
ฮะ
แค่มันมีคีย์การ์ดที่ไอ้ปอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าละนะกูชิบหายเลย
เอ้า ถ้า
อ้าว
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
กูไปกด ถ้ากูไปกด714ได้ป่าวะ
ไอ้เชี่ยมีห้องหนังสือเลย ไปดีกว่า
ใช่ใช่มันห้องนักสืบได้รีไหมรีให้แป๊ะเข้ามาก่อน
รีรีมารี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 
เฮ้ยขอปลดล็อกไปหนึ่ง714ป่ะ
อ่า
อ่า
ปลดล็อก นี่ไง
อ๋อแต่ว่ามันมีห้องนักสืบอ่ะ
เออแล้วมันจะมีไว้ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันออกก่อน